เขาบอกว่าหนึ่งไอเดียที่ดีในหัวเราหนึ่งครั้งจะมีสิบคนบนโลกนี้คิดเหมือนเรา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่เวปนะคะในช่อง web's way นะคะวันนี้นะคะจะมาพูดถึงหนังสือเรื่องคัมภีร์เล่มเล็กของคนคิดใหญ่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  อันนี้เป็นหนังสือเก่าและของวีเลอร์นั่นออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ผู้เขียนคือคุณริชาร์ดนิวตันนะจ๊ะเป็นหนังสือที่ต้องบอกว่าเขาพูดถึง mindset ของการเติบโตของเราเลยอะเขาพยายามยกตัวอย่างให้เรากล้าที่จะคิดหรือว่ากล้าที่จะสร้างนวัตกรรมหรือว่าสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็เป็นหนังสือที่กล่าวถึง mindset ของการใช้ความคิดสร้างสรรค์สมมติว่าเราจะต้องเป็นแบบนี้เพื่อให้คิดแบบนี้ได้หรือว่าเราควรที่จะต้องปล่อยวางบางเรื่องเพื่อที่จะทำบางเรื่องได้อันนี้เป็นหนังสือที่เขายกตัวอย่างได้ค่อนข้างน่าสนใจเท่าที่อ่านมาไม่ค่อยซ้ำกับเล่มอื่นนะในด้านเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ที่สมมติว่าเวลาเราอ่านว่าวิธีทำยังไงให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยซ้ำกับเล่มอื่นๆซึ่งถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วมันก็จะมีประโยคที่พี่รู้สึกว่าโดนใจอยากจะมาแบ่งปันนะก็คือมันจะมีเขาบอกว่าการรู้ว่าสิ่งใดสำคัญกับคุณจะช่วยให้คุณรู้ว่าควรทุ่มเทพลังงานไปที่ไหน อันนี้คือแบบเฮ้ยเจ๋งมากคือบางทีอ่ะเราอ่ะตั้งใจทำงานเราแค่ใช้คำว่าตั้งใจทำงานโดยที่บางทีอ่ะงานของเราอ่ะอีเมลก็คืองานเนอะการตอบอีเมลการไปเดินซื้อของเพื่อทำงานมันก็คือการทำงานเราตั้งใจมันไปหมดกลายเป็นว่าทุกๆอย่างมันก็คือจะกลางๆอย่างที่เราเคยได้ยินนะคะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราก้าวหน้าในชีวิตเกิดจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานนั้นๆคือบางทีถ้าสมมติเราตั้งใจกับทุกเรื่องไปหมดเลยอ่ะเราอาจจะไม่สามารถเติบโตได้เท่าที่ควรถ้าเทียบกับคนที่เขาโฟกัสในงานที่เขาจะต้องทำจริงๆยกตัวอย่างเช่นคนที่สมมติเป็นเซลล์ขายรถถ้าสมมติว่าเราโฟกัสอยู่ที่กับกระบวนการการซ่อมรถหรือว่ากระบวนการการนำเข้ารถเราจะสู้คนที่ไปโฟกัสกับกระบวนการและวิธีการขายไม่ได้เพราะว่าผลงานอะเราเป็นเซลล์อะเราไม่ใช่ช่างเครื่องใช่ไหมล่ะพอเราเป็นเซลล์อะการขายคือผลงานของเราแต่เราเดินไปโฟกัสกับกระบวนการการนำเข้ารถหรือว่ากระบวนการการซ่อมรถเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เกิดยอดขายใช่ไหมล่ะผิดกับคนที่เขาไปโฟกัสที่เรื่องการขายเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องเครื่องยนต์มากนักหรือว่ารู้เรื่องวิธีการนำเข้ารถมากนักแต่เขาโฟกัสในการขายว่าเขาจะขายคนนี้ได้อย่างไรเขาจะนำรถมาขายให้กับคนอื่นๆได้อย่างไรเขาจะโปรโมทโฆษณาเพื่อสนับสนุนการขายเขาได้อย่างไรพอเขาทำพวกนี้อ่ะมากเข้าอ่ะมันก็กลายเป็นว่าเขาก็สามารถเติบโตไปได้มากกว่าเราทั้งๆที่เราก็คือทุ่มเทกับงานไม่ต่างจากเขาเข้าใจปะมันต่างที่ว่าแบบเราโฟกัสไปที่เรื่องไหนนะอย่าลืมข้อนี้สำคัญมากต่อไปอีกอันนึงยิ่งมีรากฐานให้ปีนป่ายมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งไปได้ไกลมากเท่านั้น เฮ้ยอันนี้เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเจ๋งมากโดยที่เราอาจจะเราเคยอ่านมันแล้วรอบนึงแต่เราก็ลืมมันไปมันจะพูดถึงประมาณว่าสมมติว่าเราอ่ะมีอาชีพที่เราใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเป็นอะไรใช่แล้วถ้าเราอ่ะมีพื้นฐานของสิ่งสิ่งนั้นอ่ะมากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะยิ่งสามารถไต่ไปในอาชีพที่เราต้องการได้มากขึ้นเท่านั้นสมมติว่าอย่างพี่เว็บเนี่ยอยากเป็นนักเป่าขลุ่ยจีนใช่สิ่งที่เว็บควรจะต้องทำก็คือเว็บต้องศึกษาพื้นฐานของขลุ่ยให้ชำนาญยิ่งพี่เว็บรู้จักขลุ่ยของพี่เว็บมากขึ้นเท่าไหร่ทักษะนี้ทำอย่างไร รักษาขลุ่ยทำอย่างไรวิธีการเลือกซื้อขลุ่ยทำอย่างไรเราควรจะต้องไปศึกษาเออลักษณะการเล่นดนตรีของขลุ่ยฝั่งอินเดียไหมเราจะดูของการเป่าฟลุตไหมเราควรจะดูขลุ่ยแบบญี่ปุ่นไหมถ้าสมมติว่าเรามีพื้นแบบรู้คร่าวๆของเครื่องดนตรีอื่นๆในระดับใกล้เคียงกันแบบเนี้ยเราจะสามารถหยิบเทคนิคของแต่ละอันมาปรับใช้ให้เราอะไต่ขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะเป็นนักดนตรีที่ค่อนข้างแตกต่างจากคนอื่นด้วยมันทำให้เราอะอยู่ตำแหน่งที่คนก็จะสนใจว่าอ๋อคนนี้เล่นขลุ่ยไม่เหมือนใครดีพี่ว่าแบบเออเข้าใจเลยคำว่ายิ่งเรามีพื้นฐานมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งไต่ขึ้นไปได้สูงมากขึ้นเท่านั้นเหมือนฐานพีระมิดอะฐานพีระมิดก็กว้างใช่ยิ่งฐานกว้างเราก็จะยิ่งทำพีระมิดได้สูงขึ้นนะเข้าใจใช่ไหมอีกอันนึงอันสุดท้ายละจดมันลงไป <laughs> เป็นคำแนะนำที่แบบเหมือนกำปั้นทุบทุบดินอะ มันมี เออต้องบอกว่าคนเราอ่ะมีไอเดียบรรเจิดมากมายหลายๆไอเดีย มันเหมือนปิ๊งเว็บขึ้นมาถ้าเราไม่จดมันไปเราก็จะลืมมันไปเว้ยแล้วมันก็จะไปผ่านไปอีกประมาณปีสองปีอ่ะแล้วแล้วเราอาจจะได้เจอหนังสือหรือว่าข่าวอะไรสักอย่างนึงที่แบบว่าเฮ้ยเมื่อสองปีที่แล้วเราคิดเรื่องนี้ไว้นี่หว่าถ้าเราไม่จดมันลงไปแล้วเราไม่ทำมันออกมามันก็จะเป็นแค่ไอเดียที่มันไม่ใช่ของเราแล้วด้วยซ้ำนะเพราะว่าคนอื่นเขาทำออกมาไอเดียเนี้ยมันจะตกเป็นของคนอื่นทันทีเขาบอกว่าหนึ่งไอเดียที่ดีในหัวเราหนึ่งครั้งจะมีสิบคนบนโลกนี้คิดเหมือนเราในวินาทีเดียวกันแต่มันจะมีแค่ห้าคนที่จดลงไปแล้วมันจะมีสามคนที่ทำและสุดท้ายมันจะมีแค่หนึ่งคนที่ทำสำเร็จ เราอยากเป็นหนึ่งคนนั้นหรือเปล่าถ้าอยากเป็นหนึ่งคนนั้นจดมันลงไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว้าวรู้สึกว่าเออเวลาเราได้กลับมาอ่านหนังสือเก่าๆมันเหมือนรีบูตความคิดที่เราเออเราอาจจะอ่านหนังสือเล่มอื่นๆมันจนมันทับถมส่วนที่มันเป็น mindset หรือว่าเป็นพื้นฐานของมันที่สุดในด้านความคิดสร้างสรรค์ที่พี่ว่ากำลังตามหาอยู่เหลือเกินนะก็ฝากไว้สำหรับเล่มนี้คัมภีร์เล่มเล็กของคนคิดใหญ่จากสำนักพิมพ์วีเลิร์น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 แล้วก็ตอนนี้เขามีเป็นแบบร้านวีเลิร์นเขาเปิดใน Shopee เป็นแบบออนไลน์เดี๋ยวพี่อาจจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างว่าอันนี้เป็นร้านของทางวีเลิร์นสามารถสั่งซื้อพี่คิดว่ามันน่าจะยังมีขายอยู่นะสามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย